สำหรับคลิปนี้นะครับคอกาแฟห้ามพลาดเลย จะพาทุกคนมาชิมกาแฟในจังหวัดขอนแก่น ชื่อว่าร้านม่วนซื่น และที่พิเศษคือวันนี้พี่เจ้าของร้านชวนมาดูการคั่วกาแฟ โดยเป็นเครื่องคั่วกาแฟที่ผลิตขึ้นเอง ตั้งกันอยู่ในร้านคั่วอยู่ในร้านแบบนี้เลยโคตรอลังการ ลูกค้าที่เข้าร้านวันนี้ก็จะมีกลิ่นกาแฟติดเสื้อไปแน่นอน ว่าแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย ปูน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  ก่อนไปดูการคั่วกาแฟเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนย่อๆกันก่อน เพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะว่าขั้นตอนมันมีอะไรบ้าง อันดับแรกพี่เขาก็จะเปิดเครื่องถังคั่วกาแฟข้างในก็จะเริ่มทำงานละ โดยทุกอย่างเนี่ยจะควบคุมผ่านแผงควบคุมนี้หมดเลยนะ ที่เห็นนี้ก็จะมีปุ่มควบคุมหน้าจอวัดอุณหภูมิ ส่วนในปุ่มแดงๆเนี่ยก็คือปุ่มที่หยุดทุกอย่างเผื่อมีอะไรขัดข้อง เปิดเครื่องแล้วก็เปิดแก๊สนะครับเพื่อทำความร้อน เตรียมสารกาแฟไว้รอ อุณหภูมิได้แล้วก็ใส่สารกาแฟลงไปคั่วไปเรื่อยตามเวลาและอุณหภูมิที่ต้องการ ส่วนตัวนี้จะเป็นไดโวช่วยดูดควันดูดกากออก แล้วก็สามารถเปิดปิดเพื่อปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะ เมื่อคั่วได้จนเมล็ดแคกและได้สีตามที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็จะปล่อยลงมาที่ถาดนี้ พอลงมาถาดนี้ก็จะมีไดโวดูดความร้อนออกอีก เมล็ดกาแฟก็จะไม่ร้อนต่อ คือเย็นเร็วมากเลย การคั่วกาแฟคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องเทคนิคเนี่ยติดต่อเจ้าของร้านได้เลย กาแฟม่วนซื่นจังหวัดขอนแก่น วันนี้พามาดูเครื่องคั่วกาแฟนะครับ ที่ร้านม่วนซื่นจังหวัดขอนแก่นนะ อันนี้ คุณแม่เขาเอ่อ <laughs> ให้อาหารลูกอยู่ตรงนู้น เราดูเครื่องกาแฟนะครับ ก็จะเป็นเครื่องใหญ่เลยคั่วได้ทีละห้ากิโลกรัมนะทุกคน เอ่อเขาจะใส่เมล็ดกาแฟลงไปตรงนี้ แล้วก็เข้าไปในเครื่องคั่ว ตอนนี้เปิดทำงานแล้วนะ เนี่ยเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหม ข้างล่างจะเป็นเตาอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ ตัว หมุนกำลังหมุนทำงานอยู่เลย แล้วก็มีเช็คตรงนี้นะครับ ให้เราดูจอตรงนี้ได้เห็นไหมเป็นกระจก แล้วก็ส่วนเส้นตัวนี้ก็จะเป็นการวัดอุณหภูมินะครับ ทั้งสองเส้นนี้เลย โยงไปที่ตรงนี้เห็นไหม จอมอนิเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องวัดอุณหภูมิ โอเค ตอนนี้กำลังวอร์มเครื่องอยู่ เดี๋ยวสักพัก พี่เขาก็จะมาคั่วกาแฟให้เราดูแล้วนะครับ โห เครื่องใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย ดูดิ เป็นเครื่องคั่วที่วางในร้านเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการระบายความร้อนเห็นไหมไดโวเป่าออกข้างหลัง เป็นพวกควันพวกของเสียนะครับ เป่าออกข้างหลังเลยโน่นตามท่อนั่นไปเลย แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเป่าดูลมออกเหมือนกันเห็นไหม ตอนนี้นะครับ ดูจากตรงนี้ ก็สามารถตั้งในร้านได้แบบเท่ๆเลย ดูสิ <laughs> นี่พี่โจนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาคั่วให้เราเห็นกันนะครับ ดอยม่อนร้านอะ
ม่อน ม่อน
มาแล้วใส่แล้ว จากร้อยแปดสิบเหลือร้อยสิบสาม
ใช่ drop เลย แล้วเราจะดูว่ามัน turn กลับ ควรจะ turn กลับประมาณตั้งแต่โหลดกาแฟลงไปเนี่ย ไม่เกินเก้าสิบวินาทีต้อง turn ละ
ครับ
แล้วแต่กาแฟที่ใส่ชื้นไม่ชื้นด้วย แล้วทุกอย่างบรรยากาศ
อ่า
ambient หมดเลย ดูเก้าสิบวิมันควรจะต้องขึ้น
ครับ
ถ้ามันนานกว่านั้นก็ก็คือมันนานไป ตอนนี้ลงมาเก้าสิบเท่าไหร่
อืมเก้าจุดเก้า
กี่วิละอ่ะดูตอนนี้ผ่านมา น่าจะขึ้นที่ตรงนี้แหละเก้าสิบแปดถ้านาทีครึ่งคือเก้าสิบวิแต่สังเกตดูแล้วเนี่ยอย่างนี้นิ่งนะเลยขอเดาว่าน่าจะขึ้นตรงนี้แหละ
อ๋อเริ่ม
ซึ่งถ้าขึ้นได้ก็เป็นไปตามที่บอกได้ได้อย่างนี้ขึ้นขึ้นละเห็นไหม
อ่าขึ้นแล้ว
ไม่เกินแสดงว่าทุกอย่าง optimize ละ
ครับ
ของของมันครับตัวนี้ที่ดีไซน์ท่อมันซ่อนอยู่นะฮะอันนี้คือวาล์วควบคุม อันนี้คือเปิดเต็มเต็ม
ครับ
ตอนนี้อยากจะเปิดเต็มเต็มเพราะว่าที่จะเอาเปลือกเอาฝุ่นเอาอะไรที่มันค้างอยู่เนี้ยตั้งแต่คราวที่แล้วออก
อ๋อ
ตอนนี้เราวอลมาได้แล้วมันทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นได้สองสองสองวิธีคือปรับ volume แก๊สแล้วก็การขังอากาศร้อนไว้
ครับ
หลักฟิสิกส์นะฮะเวลาเราลดปริมาตร temperature มันจะขึ้นอยู่แล้วตามตัวตามธรรมชาติเป็นธรรมชาติแล้วก็ดู observe
อืม
สี่นาทีมันจะเป็นเป็นสีเหลือง
อืม
first crack finish
อ๋อ อันนี้ก็คั่วหมดแล้วนะ
ล็อก
ตอนนี้คั่วกาแฟเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทำลองชิมสดๆจากเครื่องเลย
เออ เสร็จเมื่อกี้นี่เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมดู พี่โจกำลังกำลังชง แล้ว มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นยังไงพี่ อัน
ก็ตัวนี้แหละ ตัวเมื่อกี้
อ๋อ แหมหอมเลย <laughs> มีครีมมีครีม
แต่มันก็ไม่คั่วนะ ที่จะใส่วิธีการเช็คที่แบบ
กลิ่นเป็นไง
อืม ไม่ครีมครีมนะครีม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 ขมขมหอมหอม
มีเปรี้ยวไหม
มันเกือบจะมีแต่มันไม่น่าจะมีอามาลองชิมดู
อ๋ อพี่โจบอกว่าอยากให้ติดเปรี้ยวหน่อยๆสำหรับล็อตเนี้ย
อ๋อ อืม
อือหือ กลิ่นปากป้า
อ่ะไม่ใช่ ระวัง ระวังหกใส่ลูก
มีมีมี
นี่เหรอ
ไม่ถึงกับเบอร์รี่แต่ก็ไม่เปรี้ยว
อืม ไอเหลือมีน้อยมั้ง แต่ก็หอมอ่ะ เป็นกาแฟคั่วสดคั่วใหม่ด้วยแหละออกออกจากเตาเลย
อืม
กาแฟหอมรสชาติกลมกล่อมมากเลย ตอนที่ผมชิมมันอาจจะยังไม่คงที่นะครับ เพราะว่ามันคั่วเสร็จใหม่ๆเลย และถ้าอยากรู้ว่ารสชาติจริงๆเป็นยังไงเนี่ยก็ลองแวะมาชิมได้นะครับ ที่ร้านกาแฟม่วนซื่นจังหวัดขอนแก่น อยากจะมาคุยเรื่องกาแฟเมล็ดกาแฟ เครื่องชงกาแฟ หรือว่าเครื่องคั่วกาแฟก็มาได้เลยนะครับ และถ้าใครอยากจะแบบมีเครื่องคั่วกาแฟเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชงกินเองหรือว่าเป็นร้านขายกาแฟนะ ที่นี่ก็มีเครื่องคั่วกาแฟขนาด หนึ่งกิโลกรัมด้วยนะครับกำลังจะผลิตเลยย่อขนาดมาจากเครื่องใหญ่เมื่อกี้นี่แหละ โอเค หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย